ตกใจ Monkeypox รายแรกในไทย ปากบอกไม่ต้องกลัว แต่สั่งเพิ่มความเข้มงวดที่สนามบินและโรงพยาบาล ไม่ร้ายแรง ไม่ต้องกลัว แต่ต้องกักตัว ยี่สิบเอ็ด วันนะ คือเอาข่าวนี้มาเพราะว่า มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าเราจะมาระแวงเรื่องโรคภัยไข้เจ็บกันขนาดนี้ ทั้งๆที่ในข่าวนี้ก็พูดเองว่าการติดต่อของโรคฝีดาษลิงหรือ monkeypox เนี่ยจะส่วนใหญ่จะผ่านทางการสัมผัส แต่ว่ายังไงนะครับ ผู้ป่วยจะต้องกักตัว ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วก็อันนี้เพิ่งรายแรกนะครับ ตามสูตร เอ่อ ของโควิดใน หลายสายพันธุ์ก่อนหน้านี้ เอ่อ วันแรกๆก็คือรายแรกๆก็รับมือได้ รับมือได้ แต่ว่าพอมันเยอะขึ้นเยอะขึ้นปุ๊บก็นะ ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าโควิดเนี่ย หรือว่าความ ความตกใจของตัวเองกันแน่ก็คือทำให้ อ่า หลังๆก็คือมีอะไรใหม่ๆปุ๊บจะต้องมาระแวงกันตลอดนะครับ แล้วก็การกักตัวนี้ถือเป็นมาตรการขั้นสุดยอดที่จะใช้ ใช้ จัดการกับทุกสิ่ง ทั้งๆที่ในนี้บอกเองว่ามันก็ไม่ได้ต้องตกตื่นตกใจขนาดนั้น แต่ไงก็ต้องกักตัวนะ แล้วก็มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราอาจจะมองข้ามกันไม่ได้นิดนึง เพราะว่า คือพอมันมีอะไรใหม่ๆปุ๊บเนี่ยเขาก็ นะครับ ได้ ได้ทีเลยก็คือเข้มงวดมากขึ้นนะครับ ว่าตอนนี้จะเริ่มแล้วก็คือมีการสกรีนนิ่งที่สนามบินนะครับ เอ่อ ก็คือจะมีการ อ่า จัดซื้ออะไรต่างๆเนี่ย เออ ก็ ก็คือได้โอกาสในการจัดซื้ออะไรเพิ่มเติมได้ตลอด แล้วก็สูตรเดิมก็กลับมา เพราะว่าตอนที่โควิดแล้วยังมีการกักตัว ใน hospital เนี่ยยังจำได้ไหม เออ คนที่ตรวจเจอเป็นบวกเข้า ตอนนั้นยังมี Test and Go ที่ว่าเข้ามาแล้วกักตัวหนึ่งวันเพื่อ อ่า รอผลตรวจใช่ไหม แล้วใครเป็นบวกปุ๊บก็ส่งไปต่อที่ hospital แล้วก็มีการแบบ เออ ชายชาวฝรั่งเศส ชาวสวิส ชาวอะไรหลบหนี ตามหาตัวกันให้ควัก หนีจากการกักตัว อันนี้ก็ชาวชายชาวไนจีเรียน ก็คือเป็น เป็นรายแรกที่ ตรวจเจอว่ามีเชื้อ monkeypox อยู่ที่เข้ามาในไทย ได้หนีออกจากโรงพยาบาลภูเก็ต ซึ่งตอนนี้ก็ต้องตามหาตัวกันอย่างจ้าละวัน ก็คล้ายๆกับตอนนั้นก็คือที่เราส่ง เอ่อ ที่เราก็ ก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาหนีจริงหรือเปล่า เพราะว่าถึงจะหนียังไงก็ยังอยู่ในไทยอยู่นะ แล้วตอนที่จะออกเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องโดนเจออยู่ดี คือหนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกเขาหนีจริงหรือเปล่า แล้วยิ่งไปลงภูเก็ตด้วยเนี่ย มันก็ไม่ได้เชื่อมต่อกับอะไรแบบใกล้ๆใช่ไหม ถ้าเกิดเออไปแถวแบบว่า เออจังหวัดใหญ่ๆที่อยู่ทางใกล้ๆชายแดนอย่างนี้ก็ว่าไปอย่างใช่ไหม อาจจะหนีออกประเทศเพื่อนบ้านกันไป แต่นี่ <laughs> อยู่ภูเก็ตหนี หนีไปไหนก็ไกลอะไรเงี้ยนะ ก็เลยสงสัยว่าเขาหนีจริงหรือเปล่า เขาบอกว่าอาทิตย์ที่แล้วก็คือเขาก็มา admit ที่โรงพยาบาลเอกชนด้วยนะ private hospital ก็คือมีอาการไข้ อาการไอ แล้วก็มีอื่นๆด้วยมีผื่นแล้วมีอะไร ต่างๆอาการอะไรต่างๆที่มันสื่อถึงว่าเป็นโรคผิวหนังด้วยก็เลยต้องให้ตรวจเป็น พี ซี อาร์ แล้วก็ปรากฏว่ามีเชื้อ monkeypox อยู่กลายเป็นรายแรก คือที่ที่พูดเพราะว่า ความตกใจเนี่ย มีอะไรใหม่ๆปุ๊บ ก็คือตื่นตกใจไว้ก่อนอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันมีมากขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรกว่านี้อีกไหม หรือก็แค่ตื่นตกใจเพราะว่าก็ไม่น่าจะต้องมาถึงขั้นเป็นข่าวนะว่าเออเขาแล้วก็เลยสงสัยว่าเขาหนีจริงหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยก็คือเขาเหมือนกับว่าเออเป็นข่าวว่าเอ้ยผู้ป่วยเนี่ยรายแรกเนี่ยเดี๋ยวเกิดไปแพร่เชื้อหนีเนี่ยออกจากหายตัวจากโรงพยาบาลไปแล้วเขาบอกว่าเออมีรายงานนะว่าเขาขับรถออกไปจากโรงพยาบาลด้วยด้วยรถสีขาว เดี๋ยวนะถึงขั้นแบบว่าขับรถด้วยเนี่ยคือ ก็คงไม่ใช่ backpacker ทั่วไปหรอกนะครับแล้วก็ ก็วัวหายแล้วก็ต้องล้อมไว้ก่อนนะครับก็คือทั้งโรงพยาบาลเอ่ยทั้งคลินิก บางอย่างเอ่ยหรือว่าสนามบินนานาชาติเอ่ยก็ถูกแจ้งเตือนให้เพิ่มความเข้มงวดในการขั้นตอนการสกรีนเพื่อสกรีน monkeypox สกรีนยังไงไม่รู้นะจับทุกคนตรวจ พี ซี อาร์ หมดเลยหรือเปล่าหรือว่าไป ไปใครนะไปควักควักดูใครมีผื่นมีอะไรหรือเปล่าก็ตอนนี้ฝีดาษลิงก็จะกลายเป็นโรคที่อยู่ในขั้นตอนของการเฝ้าระวังคณะกรรมการเกี่ยวกับโรคติดต่อนี้ของแต่ละจังหวัดก็จะต้องจัดทำแผนอะไรกันไปเพื่อป้องกัน <laughs> ประเทศเราเป็นประเทศที่มีความเข้มงวดด้านสุขภาพดีมากนะครับก็มีบอกว่าให้ไอ้ขั้นตอนการสกรีนก็คงประมาณว่าให้สังเกตมั้งวงเล็บใครมานั่งสังเกตวะเออสังเกตว่าใครที่ต้องสงสัยว่าอย่างเช่นมีอาการว่าไข้สูงปวดหัว ก็ อะไรนะระคายคอหรือว่ามีผื่นหรือตุ่มที่มือเท้าหรือว่าอวัยวะเพศเอาแล้วก็ไปรู้เขาได้ไง ก็คงจะมีแต่คนที่มาโรงพยาบาลนั่นแหละแล้วมาตรวจมาอะไรเอ้ยมีมีงั้นต้องจับตรวจ พี ซี อาร์ ซะหน่อย ทั้งโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกเกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศหรือว่าเอ่อพวกเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคที่สนามบินเนี่ยจะต้องมีระบบระบบการระแวดระวังหรือระบบการคัดกรองเพื่อที่จะเจอโรคตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เอ่อต่อจากโควิดก็มีอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวมีอีกอย่างอื่นอีกเดี๋ยวก็ระวังกันไปนะครับก็ก็เขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วแต่แค่ว่าระแวงว่ามันจะต้องมีมาตรการหรืออะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้อีกไหมเพราะว่าดูเหมือนว่าเป็นข่าวที่สำคัญ และตรงนี้นะครับถ้าเจอว่าใครป่วยอย่าให้เจอนะ จะต้องผู้ป่วยจะต้องกักตัว ในสถานพยาบาลมั้ง อ๋อในช่วงการรักษาพยาบาล เอ่อ คนอะไรเนี่ย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเหรอสัมผัสเสี่ยงสูงอีกแล้วจะต้องสังเกต อ๋อควรจะต้องสังเกตอาการตนเองยี่สิบเอ็ดวันในนี้ไม่ได้บอกว่าผู้ป่วยต้องกักกี่วันแต่พวกผู้สัมผัสเสี่ยงสูงยังต้องกักยี่สิบเอ็ดเลยผู้ป่วยจะกี่วันล่ะ ครับก็ได้โปรดรู้ว่าไอ้โรคนี้มันไม่ซีเรียสนะเนี่ยไม่ซีเรียสเออแล้วก็สามารถรักษาได้นะก็พูดอย่างนี้ตลอดน่ะโควิดเราก็รักษาได้รักษาได้แต่เราต้องระแวงกันสุดขั้วคือมันไม่ใช่โรคที่แพร่ทางอากาศนะแล้วก็สามารถแพร่กันได้ผ่านทางการสัมผัสทางผิวหนังเท่านั้น ก็ขอแค่ทำตามมาตรการความปลอดภัยสุดยอดของเราแล้วก็นี่ Universal อีกแล้วเอ่อ Health Universal Health Prevention อีกต่างหากป้องกันด้านสุขภาพครอบจักรวาลอีกแล้ว แล้วก็สูตรเดิมๆกลับมาก็คือล้างมือบ่อยๆแล้วก็หลีกเลี่ยงในการใกล้ชิดกับในคนในที่สาธารณะอ่าครับต่อไปเราก็ต้องระวังตัวกันเยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็จากผลของคนนี้ที่ชาวไนจีเรียนนี่ก็กลายเป็นว่ามีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึงสองราย ถึงเอ่อ ถึงแม้ว่าเขาจะตรวจแล้วเป็นลบก็ตามเพราะว่าตรวจแล้วเป็น พี ซี อาร์ แล้วเป็นบวกเหมือนตรวจโควิดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นบวกก็เป็นผู้ป่วยไปเลยไงแต่เกิดยังเป็นลบแต่ว่าไปใกล้ชิดกับคนนี้ แล้วก็สูตรเดิมกลับมาก็คือใครที่ไปแวะข้องเกี่ยวกับคนนี้ก็ เอ่อถ้าถ้ารู้รู้ตัวตนได้เลยก็ถูกจับมาตรวจถึงแม้ว่าจะเป็นลบก็ตามก็ถูกสั่งให้สั่งให้สังเกตอาการตนเองยี่สิบเอ็ดวัน ไม่รู้เหมือนกันสังเกต self monitor ของเขาเนี่ยคือยังไงยังไปไหนได้อยู่ไหมคือในทางคำพูดน่ะโอ้ก็สังเกตอาการตนเองไงแต่ในทางปฏิบัติก็คือ ครับรู้กันว่าควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะเข้าใจนะ ตอนนี้ก็คือ เอ่อ เขาบอกว่าไม่ต้องตกใจการอัตราการแพร่เชื้อเนี่ยต่ำมากเมื่อเทียบกับโควิดนะครับไม่ต้องตกใจเราต้องระแวงไว้ก่อนตอนนี้ทั่วโลกมี หนึ่งหมื่นสองพัน กว่ารายในหกสิบหกประเทศ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนใหญ่จะอยู่ในยุโรปและก็อเมริกา แล้วเราก็ได้สำรองวัคซีนเอาไว้แล้วนะ เออวัคซีน monkeypox เนี่ยแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องไปเร่งฉีดกันเยอะๆเหมือนโควิดหรอก เพราะว่าวัคซีนมันมีเร็วเหลือเกิน <laughs> เพราะว่ามันมีผลข้างเคียงเยอะนั่นเอง <laughs> จะไปจับฉีดทั่วไม่ได้นี่ถ้าเกิดว่าวัคซีนมันไม่ผลข้างเคียงไม่ได้เยอะหรือไม่มีเนี่ยสงสัยไประดมฉีดกันเหมือนโควิดละจะได้ฉีดวัคซีนกันนะอะไรนะเต็มแขนเลยเหมือนที่เจ้ากระทรวงเขาอยากเขาชอบพูดไง เอาวัคซีนเต็มแขนไปเลยพี่น้องก็ส่วนใหญ่ถ้าจะฉีดก็คือ ก็คนที่เกี่ยวกับเรื่องของบุคลากรการแพทย์ที่ต้องทำงานในแลบเท่านั้นเอง แล้วก็จากข้อมูลของอนามัยโลกก็บอกว่า monkeypox เนี่ยมันเป็นโรคที่มักจะพบได้กับกลุ่ม homosexual เท่านั้นเองด้วยอ้าวยิ่งไม่น่าต้องระแวงมากใหญ่เลยนี่นะ อ๋อแต่ไม่ใช่ว่ากลุ่มนี้เออแล้วจะต้องมีปัญหานะครับก็แค่ว่าเป็นทั้งกลุ่มนี้ด้วย แล้วก็เปลี่ยนคู่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย ครับ ตรงนี้ก็มาติดตามดูกันต่อไป ในเมื่อมีผู้ป่วยรายแรกแล้ว ต่อไปจะมีที่สองที่สามอะไรอีกไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องที่น่ากังวลอะไรเลยใช่ไหม เพราะว่าจะแพร่ได้ยากมากๆ ต้องเป็นการสัมผัสกันเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันจะทำให้ถ้ามีหลายรายปุ๊บจะทำให้มีอะไรมาต่ออีกหรือเปล่า ก็คือไม่ได้ระแวงเรื่องเชื้อโรคหรอก แต่ระแวงเรื่องมาตรการนะครับ ก็ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ